สิบหก มกราคม บาปจะไม่มีวันแสดงความชั่วร้ายที่ซ่อนเร้นของมันออกมาฉันใด พระเมตตาอันล้นเหลือของพระเจ้าก็ไม่มีวันขาดความสดใหม่ในทุกเช้าฉันนั้น มีความจริงสองข้อที่เป็นพื้นฐานของชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าที่ตั้งอยู่คู่กันเสมอ เราจะละทิ้งความจริงด้านใดด้านหนึ่งไปเสียก็คงไม่ได้ ทุกวันชีวิตของคุณและผมได้รับการเปิดเผยให้เห็นหรือรับรู้ถึงการมีอยู่ของทั้งสองความจริงนี้ และชีวิตเรามีความจริงที่ตั้งอยู่คู่กัน ที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องหมายแห่งความจริง พื้นฐานของชีวิต นั่นคือมีความบาป และมีพระเจ้าที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาที่ทรงพระชนอยู่ ในพื้นฐานความเชื่อของเรา คุณและผมต้องยืนอยู่บนความจริงทั้งสองข้อนี้เสมอ การยืนอยู่บนความจริง เพียงข้อใดข้อหนึ่งนั้นอันตรายมาก เพราะมันจะทำให้เราถูกล่อลวงที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริงอันเป็นพื้นฐานในชีวิต เรื่องความบาปและพระคุณของพระเจ้าไปเสีย เราต้องรู้ว่าเราเป็นคนบาปและยอมรับรู้ความจริงในด้านนี้ เราจึงจะสามารถรับรู้ความจริงอีกด้านหนึ่งได้ว่าเราต้องการพระเมตตาของพระเจ้ามากเพียงใด เพื่อเราจะสามารถต่อสู้กับบาปและยืนอยู่บนความเป็นจริง พื้นฐานสองข้อนี้ได้โดยพระคุณของพระเจ้า ในพระธรรมเนหมีบทที่เก้ากล่าวถึงเราทุกคนว่า เขาไม่ยอมเชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์ แต่ได้ทำผิดต่อกฎหมายของพระองค์ เนหมีบทที่เก้าข้อที่ยี่สิบเก้า การไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้า เช่น การพูดที่ไม่ได้คิดให้ดีก่อน การกระทำที่เห็นแก่ตัว ความคิดที่หยิ่งยโส ความอิจฉาริษยา ราคะตัณหา การแสดงเจตนาที่ไม่เชื่อฟัง การมีทัศนคติที่มักอาฆาตพยาบาทชอบแก้แค้น หรือการลักขโมยเพียงชั่วครั้งชั่วคราวของเรา บางสิ่งเหล่านี้อาจเป็นเพราะเราต้องการแสวงหาเกียรติของเรามากกว่าพระเกียรติของพระเจ้า และล้มเหลวในการส่งต่อพระคุณ เพราะชีวิตในส่วนนี้ของเราต้องการพระคุณจากพระเจ้าที่จะช่วยให้เราสามารถส่งต่อแก่ผู้อื่นได้ คือช่วยเราในส่วนความเชื่อของเราที่ถูกบิดเบือนความจริงไป ในส่วนที่เรายังคงให้โอกาสตัวเองในการเสพติดบาปบางอย่าง หรือในส่วนที่เราพยายามบอกตัวเองว่าการไม่เชื่อฟังพระเจ้า การบิดเบือนความจริง และการเสพติดในชีวิต ดูไม่เลวร้ายรุนแรงอะไร ซึ่งต่างจากความจริงที่บาปเป็น ทุกวันไม่มีทางใดก็ทางหนึ่ง ชีวิตเราทุกคนจะได้รับการเปิดเผยให้เห็นและพิสูจน์ว่า ความจริงแล้ว บาปยังคงอยู่ในเรา พวกเรายังไม่มีใครปราศจากบาปร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทุกคนยังคงล้มลงในบาปของคำพูด ความคิด ความปรารถนา และการกระทำ มันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องถ่อมใจลง เพื่อจะยอมรับความจริงนี้ เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราสามารถรับรู้ถึงความลึกและความกว้างของบาปของเรา เวลานั้นเราก็จะเริ่มตื่นเต้น ยอมรับการช่วยเหลือที่มีแต่พระคุณและพระเมตตาของพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถช่วยได้ เราไม่ได้ถูกทิ้งให้อยู่ในบาปของเรา เนหะมีบทที่เก้ากล่าวต่อไปว่า ถึงกระนั้นด้วยพระกรุณาเหลือล้นของพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงกระทำให้เขาพินาศหรือละทิ้งเขาเสีย เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีพระคุณและพระกรุณา เนหมีบทที่เก้าข้อที่สามสิบเอ็ด จากพระธรรมตอนนี้เราได้รับการหนุนใจให้ยอมรับว่าบาปของเรานั้นร้ายแรงมากเพียงใด แต่เพราะพระเมตตาอันเปี่ยมล้นของพระเจ้า พระองค์จึงเสด็จมาหาเราด้วยพระเมตตา ไม่ใช่เพราะเราเป็นคนดีแต่เป็นคนบาป และพระองค์รู้ดีว่า เพราะสภาพของเรา เราจึงไม่สามารถช่วยตัวเองให้รอดได้เลย เพราะเหตุนี้จึงทำให้ตัวเราอยู่ตกในสภาพที่เป็นอันตราย ต่อตัวเองมากกว่าสิ่งอื่นใด และเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะหลีกหนีพ้น เพราะเหตุนี้จึงมีเพียงความหวังเดียวสำหรับเรา คือเราต้องพึ่งพาพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เปี่ยมด้วยสติปัญญาและพระเมตตาที่พระองค์จะเข้ามาสถิตในชีวิตของเราเพื่อให้อภัยบาป และค่อยๆปลดปล่อยเราออกจากการครอบครองของบาป พระเมตตามาถึงเราโดยผ่านบุคคลผู้หนึ่งคือ พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเมตตาของพระองค์สดใหม่อยู่เสมอ พระคุณของพระองค์มาอย่างเฉพาะเจาะจง เพื่อที่จะช่วยต่อสู้กับบาปของเราในแต่ละวัน